SR3M โดน nerf แล้วหมอจะเล่นอะไร ก็ลองมาเล่น qcq กระบอกนี้ดูนะครับ buff มาใหม่ โคตรเทพ โคตรเก่ง คุมก็ง่าย ทุกอย่างดีไปหมด ยิงแป๊บๆก็ตกแล้ว ถ้าจะบอกว่าเป็นปืนที่ดีที่สุดอันดับต้นๆ ณ ตอนนี้ก็พูดได้ไม่มีผิด ผมบอกเลย ผมเล่นกระบอกนี้นะ ผมไม่อยากไปเล่นอาชีพอื่นละ อยากเล่นแค่ qcq จริงๆ ผมอิจฉาอาชีพหมอจริงๆ ที่มีปืนดีๆ ให้เล่นมาตลอดเวลา เดี๋ยวไปรับชมนะครับว่าปืนกระบอกนี้มันเก่งแค่ไหน รับรองเพื่อนๆต้องอยากเล่นแน่นอน
Let's rock.
เก็บ SR3M ใส่กระเป๋า แล้วก็ลองมาเล่น qcq ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ลุงฝากกดถูกใจกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ลุงทำคลิปหน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ Have a good day ในส่วนของของแต่งเดี๋ยวลุงลงเอาไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะลงแค่ของ Steam ก่อน แล้วเดี๋ยวของ Garena เดี๋ยวลุงจะแปะโค้ดให้อีกทีนะครับ
Allied troops launching an assault on objective Alpha.
Punch! You lucky ducky. Be careful next time. Let's give it to already.
Allied troops engaging at objective Bravo 2.
Turret barrage ready.
We still have plenty of troops. Keep attacking. Victory in sight. They can't hold much longer.
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเปิดที่ stat ปืนก่อนนะครับ damage แรงถึง 26 นะครับ ระยะยิงก็ 23 เมตรนะครับ ตัวนี้ผมจะเน้นไปที่ control นะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องยกไวนะครับ เพราะว่าผมมี option เสริมในส่วนของยกไวอยู่แล้วนะครับ เริ่มที่ปลายปืนจะเป็นตัวบัสตันนะครับ เป็นการดีดแนวนอนนะครับ กระบอกปืนนะครับเป็น qcq 171 นะครับผม grip มือก็จะเป็น Secret Order นะครับผม ตัวนี้เอาไว้กันส่ายแนวนอนเหมือนกัน ส่วน handguard ตัวแรกจะเป็นค่าเสถียรนะครับ handguard อีก 2 ตัวผมเพิ่มไปที่ handling นะครับ แล้วก็เป็น New Type เสถียรตัวนี้นะครับผม grip มือเลือกเป็น New Type ตัวนี้นะครับ เพิ่ม control และเพิ่มค่าเสถียร ส่วนท้ายปืนเนี่ยผมเลือกเป็นตัวนี้เข้ามานะครับ เพราะว่ามันมีเอฟเฟกในส่วนของเข้า scope ไวยกไวเข้ามาเกี่ยวตรงนี้ เพราะว่าปืนนี้เน้นไปที่ค่า control เลยต้องมีเอฟเฟกตรงนี้เข้ามาช่วยนะครับ จูนปืนก็ลักษณะนี้เลยนะครับผม ข้างบนไม่ได้จูนเพิ่มนะครับ ส่วนข้างล่างจูนไปทางขวาเต็มนะครับ เพื่อให้กระสุนมันถึงตัวเป้าหมายไวขึ้น ตรงนี้ผมก็จูนประมาณนี้ นี่ครับ grip หลังก็จูนไปที่ค่าขวาหมดเลย เพราะว่าผมไม่ค่อยเล่น hip fire เท่าไหร่อยู่แล้ว เล่นไปที่ค่า control นะครับสำหรับตัวท้ายมันนะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ Have a good day ครับ